สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับพาท่านผู้ชมมายังแปลง ทุเรียนมูซังคิงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบต้น ที่โดนน้ำท่วมไปเมื่อคืนวันที่ห้านะครับ วันนี้ครับวันที่เจ็ดนะครับขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับก็น้ำลดแล้วนะครับก็มีอยู่ระหว่างร่อง นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็ ท่วมไปก็ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีเสียหายบ้างนะครับอย่างต้นนู้นที่ดูไกลๆนะครับ แถวนี้ก่อนนะดูทีละแถวนะครับแถวนี้ก็คือ ด้วยความแรงของน้ำครับต้นต้นต้นเอียงนะครับต้นนั้นนะต้นเอ็นนะครับเดี๋ยวน้ำแห้งน้ำลดค่อยเข้าไปเดินนะครับ ช่วงนี้น้ำเพิ่งลดก็ไม่อยากเข้าไปเดินนะครับ เพราะว่าระบบรากจะมีปัญหา นี่นะครับตรงนั้นก็มีพวกกิ่งไม้มีเศษขยะนะครับมาพันอยู่นะครับนี่ ช่วงนั้นนะครับก็ก็ยังไม่ลงก่อนนะครับให้ดิน แห้งอีกสักหน่อยนะครับ ก็หลายจุดนะครับตรงนั้นก็เช่นกันนะครับ นะครับ ก็มีพวก ขยะแห้งนะครับกิ่งไม้ต่างๆ ก็ หายห่วงก็ไปแล้วหนึ่งสอง สามแถวนี้ก็คงไม่ไม่เป็นไรนะครับ สี่แถวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ตรงกลางแต่ว่า บริเวณโคนต้น ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าต้นนี้เอ็นต้องต้องหาไม้ค้ำนะครับ เพราะดินมันอิ่มน้ำ นะครับเรามาดูแถวที่ห้านะครับ นี่คือแถวที่ห้า นะครับแถวที่ห้าก็ก็ปลอดภัยนะครับ ความเสียหายก็ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับมันเอ็น นะครับเอ็นก็ก็ถือว่า เดี๋ยวเอาไม้ปัก แล้วก็ผูกไว้ใหม่นะครับก็คงจะ ได้นะครับเพราะว่า มันเกิดจากความแรงของน้ำนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับนี่ นะครับก็เกิดจากความแรงของน้ำนะครับ แต่ต้นอื่นก็ก็ยัง ยืนตรงได้อยู่ครับ ช่วงนี้ก็โดนเล็กน้อยแต่ที่หนักก็ต้นนั้นแต่คงไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็มีน้ำขังอยู่ครับแถวที่หกนะครับนั่น ตรงนั้นนะครับแถวที่หก แต่เย็นนี้ถ้าหากเอาไม่ซ้ำมานะครับก็ก็คงก็คงถือว่าปลอดภัย อันนั้นแถวที่เจ็ดนะครับมากหน่อยน้ำนะครับ แต่ผมว่าถ้าหากไม่ซ้ำมาวันนี้ก็คง ก็คงปลอดภัยนะครับคงไม่มีปัญหา นะครับก็คงไม่มีปัญหาอาจจะมีบ้างสัก สองสามต้นนะครับที่มัน อาจจะโดนกิ่ง อาจจะกิ่งกิ่งมันหักนะครับ กิ่งหักจากแรงของน้ำนะครับ นี่นะครับช่องนี้ครับที่น้ำเยอะหน่อย แต่ ถ้าเย็นนี้ไม่ซ้ำมาก็ก็ก็คงไม่มีปัญหานะครับ ก็คงไปเปิดฝั่งนู้นได้ครับไปเปิดน้ำอีกหน่อยนึง ขุดดินนะครับลอกดินให้น้ำไปได้ นะครับฝั่งนู้น หรือช่วงนี้ก็ขุดได้นะครับ ตรงนี้ก็ขุดได้นะครับขุดให้มานี้ให้มาฝั่งนี้ได้ นะครับต้องระบายน้ำ ก็ก็ถือว่า ถือว่าไม่เสียหายนะครับคงไม่เสียหายนะครับ โอเคครับ ก็ สบายใจไปครับเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วนะครับ แดดเริ่มมาแล้วขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่นะครับที่หนักหน่อยก็ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำฝั่งนู้นก็ได้แล้วนะครับ ขุดน้ำออกเอ้ยขุดดินออกเพื่อให้น้ำระบายนะครับ เลิกงานเย็นนี้เดี๋ยวมาขุดนะครับ ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ โอเคครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ